สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแกงส้มนะคะ ส่วนผสมก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เริ่มจากพริกแกงส้มนะคะ สามารถไปดูสูตรการตำพริกแกงส้มได้จากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราจะใส่เนื้อปลาเพิ่มนะคะ ก็เป็นปลาทอดเนี่ยค่ะ ปลานิลทอดเนี่ยค่ะ ซื้อมา2ตัวเนาะ แล้วก็ตัดเป็นตัวละ3ชิ้นค่ะ แล้วก็เอามาใส่เนี่ยค่ะ ประมาณส่วนหนึ่งค่ะ2ชิ้น ตัวละชิ้นค่ะ เอามาใส่ในพริกแกงนะคะ เพื่อที่น้ำแกงส้มของเราเนี่ยจะได้เข้มข้น แล้วก็แซ่บ แล้วก็นัวเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ตำใส่รวมไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค วันนี้เราจะทำแกงส้มดอกแคนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกแคที่เก็บมาจากข้างบ้านค่ะ เป็นดอกแคบ้านเราเอง ปลูกเอง กินเองนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคนะคะ กับปลานิลทอดนะคะ แล้วก็มีผักรวมด้วยค่ะ ผักที่เหลือจากการทานเนื้อย่างนะคะ ก็จะมีผักกาดขาว แครอทนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนิดหน่อยค่ะ เอามาแจมๆนะคะ จะได้ดูมีสีสันด้วย มีเกลือนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ มีซุปก้อนก้อนหนึ่งค่ะ ใช้เป็นซุปหมูนะคะ หรือว่าซุปไก่ก็ได้ ปลาทอด2ตัวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมแค่นี้ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ซุปก้อนลงไปก้อนหนึ่ง ตามด้วยพริกแกงนะคะ พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ อันนี้ความเผ็ดความเข้มข้นนี่ตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็แชทมาถามได้ใน Facebook นะคะ ว่าพริกแกงส้มทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะ แล้วก็มีสูตรของเราอยู่เนาะ ง่ายๆค่ะ ตำเองสดๆค่ะ มันจะหอม แล้วก็อร่อยเนาะ เห็นไหมคะ ใส่แป๊บเดียวน้ำเขาก็จะเริ่มข้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราใส่เนื้อปลาไปด้วยเนาะ เนื้อปลาเราก็จะตำให้ละเอียดค่ะ ตำให้เขาเนื้อเขาฟูขึ้นมาค่ะ เวลาที่เอามาใส่แกงส้มมันก็จะแบบข้นนัวเนาะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ นี่ เห็นไหมคะว่าน้ำเรามันจะนัวขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พริกแกง เดี๋ยวเราเอาออกก่อน ทีนี้ก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็อาจจะบี้ๆนิดนึงนะคะ จะได้ละลายเร็วขึ้น ความหวานก็ตามชอบนะคะ แกงส้มต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ นิดนึงค่ะ ถึงจะอร่อย แล้วก็ใส่กับน้ำมะขามด้วยนะคะ ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ แครอท อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ทำตอนกลางคืนเนาะ เนี่ยไม่ได้เปิดไฟแล้ว แต่ว่ามันได้แค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ไปนี่ค่ะ เคี่ยวให้เขาเข้ากันนิดนึง เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะ อันนี้ความเปรี้ยวตามชอบได้เลยนะคะ ก็จะค่อยๆใส่ก่อนก็ได้ค่ะ ทำไปชิมไป ใส่ไปนี่ ใส่ไปก่อน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผักเราจะใส่ตอนท้ายนะคะ จะไม่ใส่เพราะว่าผักแป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วนะคะ ผักกาดดอกแคอย่างเงี้ยค่ะ แค่ลวกก็สุกละ ก็คนๆนิดนึง เมื่อกี้เราเบาไฟนะคะ ทีนี้ก็ต้มให้เดือดค่ะ ชิมให้ได้รสชาติตามชอบนะคะ ค่อยใส่ผักแล้วก็ปลาเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าปลามันก็สุกแล้วนะคะ ถ้าใส่เร็วไปเนี่ย ปลาเราจะไม่กรอบนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบชอบปลานุ่มก็ใส่ก่อนได้นะ ตามชอบได้เลย หรือว่าจะเอาไว้แค่วางจัดจานก็ได้นะคะ พอทำเสร็จแล้วก็ตักแกงน้ำแกงเสียดใส่ชาม แล้วก็ค่อยวางปลาก็ได้นะคะ มันจะได้ดูสวยๆเนาะ แล้วปลาเราก็จะได้กรอบๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติก่อนนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ ขาดเปรี้ยวก็เติมน้ำมะขามเปียกนี่ค่ะ แล้วก็ขอน้ำปลาอีกหน่อย หรือนี่ใส่ไปเลย แล้วก็ชิมรสชาติอีกสักรอบค่ะ เพื่อความชัวร์เนาะ โอเค พอเดือดได้ที่นะคะ เราก็เขาเรียกว่าอะไร เคี่ยวให้มันเป็นจนรสชาติเราพอใจแล้วเนาะ เมื่อกี้เราเติมน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มะขามเปียกด้วยค่ะ รสชาติมันออกเปรี้ยวหวาน หวานนิดๆค่ะ แล้วก็เค็มนะคะ เปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดๆเนอะ แกงส้มต้องเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักเลยนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้นี่เนาะ ดอกแคแล้วก็ผักกาดรวม ใส่ลงไปเลย ดอกแคค่ะ ดอกแคบ้านเราเอง เห็นไหมคะ ดอกแคสวยๆ อันนี้เราก็เก็บเฉพาะดอกที่ตุมๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ บางคนที่ไม่ชอบทานขมนะคะ อาจจะแกะเกสรเขาออกก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านเราทานหมดเลย ก็เลยใส่ไปเลยนะคะ ผักบุ้งค่ะนิดนึงค่ะ เติมสีสัน เหลือนิดเดียว แล้วก็ให้เขาเดือดแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย เห็นไหมคะ สีสัน ให้ไฟแรงเลย แล้วก็ให้เขาเดือดพล่านขึ้นมา แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าแกงดอกแคเนี่ยเขาแค่ลวกนะคะ เพราะว่าอันนี้น้ำมันก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็จะสุกอีกอะ เวลาที่เราแบบยังไม่ได้ทานเนี่ยค่ะ มันก็สุกต่ออีกนะคะ นี่ค่ะ โห ไม่เคยกินแกงส้มดอกแคเยอะๆแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ เราเน้นผักเยอะนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะว่ามีดอกแคเต็มเลย โอเค อ่ะพอเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ โอเค นี่เห็นไหมคะปิดเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะเดี๋ยวปลาเราจะใส่ตอน วางข้างหน้าแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราคิดว่าเราเอาชิ้นที่เป็นหัวใส่ไปก่อนดีไหมไม่ใส่ดีกว่าเนาะไว้ใส่ตอนจัดจานดีกว่าค่ะโหเรื่องมากอีกเนาะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงส้มของเรานะคะก็เอาปลาวางลงไปนะคะแล้วก็ตักน้ำแกงส้มราดนะคะก็จะออกมาลักษณะแบบนี้แกงส้มดอกแคปลาทอดของเรานะคะนี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ รสชาติเข้มข้นนะคะออกเปรี้ยวนะคะเค็มแล้วก็หวานนิดๆนะคะนี่ค่ะแล้วก็น้ำข้นๆเลยค่ะหอมกลิ่นปลานะคะที่เราตำละลายไปกับน้ำพริกเนาะเนี่ยค่ะ ก็ลองไปทำทานดูค่ะถ้าสงสัยตรงไหนก็มาสอบถามได้นะคะถ้างั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ